รถมารถมา
Their vehicle is smoking.
เดี๋ยวยามัน
ครับ เออ
มามามา
โอ้ ไปเห็นก่อน
โอ้ขาบ่ทันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้หักในมากเกมมิ่ง
นี่บ่
นี่บ่
เฮ้ยมีมีมีตัวหนึ่งลงลงกับหมอ เอ้ยลงทำบุญ
Watch out!
Okay.
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้นอนอยู่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า หยอกมันก่อนหยอกมันก่อน หมูตัวเด็ ถามมันดูหมูอยู่ไส
เอาตาย
มาตัวเดียวนี่นะ
นอนคิดว่าเราเนี่ยบ่เห็นมันหรอวะ เห็นบ่ขี้กาก
เอาก็
<laughs>
Okay. Okay.
เอาก็หัดเล่นมั้ง โอ้มีของอยู่ตัวนี้อยู่สลิงก็เลย โอ้
แต่มันเป็นแบบใดสลิง
มาลงนี่ก็มีของอยู่ตัวนี้
เร็วบ่
เปิดก่อน เอาเอา
เอาไปได้ทีละอันเดียว
ถาก้อนขี้กา
ไปแล้วติ
ไปแล้ว
เอามันจะมาอีกตอนไหน นอนรอ
โอ้มีอันใหม่ไปอยู่ เออมันสลับกันอยู่
เออมาละ มันมันมันสิคือไอ้ตอนนั้นเนาะ ด้านหิมะนี่เนาะตอนนั้น
อืม ซาโพดปานถือเขายิงตายแล้วเหรอ
นี่อีกติ อู้ขวสาม
ก่อสร้างแตกเลยวะ
เสียดายเลยวะ
ว่าอยู่มันคือยิงนั่นตายเลยวะ
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยว ความยามัน ออกนอกวงตัวนี้
เอฟหนึ่งห้าศูนย์
นี่ยัง เดี๋ยวไปอีก
ต้องต้องวงไปซื้อของอยู่
ว่ามาเบิ่งอันนี้ละ เอ้ยตัวตัวอยู่หมกซื้อของ อ๋อแม่
จับ
สองตัวเลยสิ นางฟ้า
อืม
ขี้กากยิ่งนางฟ้าวะ
อืม
Enemies ahead!
ยิงมันยิงมัน
มีตัวเดียว
มีรถไปบักกี้ที่เอาเลยเอาเลย
มีรถไปมีรถไป ไปไป
เอ้ยมีหลายตัวอย่าพาเขาใกล้บ่ต้องชนขี้กากยิงไกลๆยิงไกลๆ
ยิงครูปะ
ยิงเลย
เออ
มามามา
โอ้ ไปเห็นก่อน
โอ้ป่าบ่ทันวะ
โอ้ไม่ โอ้ไม่
จากคำไว้คำไว้
มาเขาถอยเขาถอย
ควนมาควนมาขี้กาควนมาควนควน
มาข้านถอยเลยขี่กาปลาควน ควนควนจะเผายิง ควนมาเลยเดี๋ยวข้านไปหาควน
เอารถมาเลยเอารถมาเลย ตายตาย
ออกบ่ได้ดอกบ่ได้ละ
ถอดหลังหินหลังหินเอาขี่ข้าดาก่อนชุบเลยชุบเลยชุบเลย
โอ้ยโดนระเบิด
ไอ้เหลี่ยม มึงเจอกับกูแน่
เดี๋ยวสิข้านไปทางหลังเด้อ ออกมาไกลๆเด้อออกมาไกลเด้อออกมาไกลออกมาไกล
Thank you.
ขี้กากเล่น ขี้กากเล่น
ขี้กากเล่นขี้กากไปเล่น
ควนมาให้หมู่แน่ ควนเหมิดโอ้โห
เอ้ยกระทะกระทะโอ้ยเป็นกู
ได้อีก
โอ้ยผมมีอยู่ผมมีอยู่ได้แล้วได้แล้ว
Thank you.
พอปั๊มเลยพอปั๊มเลย ขี้กากอย่าไปอยู่ใกล้รถ
ระวังระวังรถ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 
อย่าคือบ่ปั๊มแน่เนาะ
โอ้ยอย่างนี้ ไปห้องถอย
ถอยนั่นแล้ว ปลาควรออกไปไกลๆแล้วเนี่ยนะ เงาขึ้นไปเลย
อืม พาความเดินทางมา
ไปไปพร้อมแล้ว พร้อมเดินทางแล้ว
มันบ่กล้ามาคือกันว่ะ คันเป็นเฮานี่โถมเลยนั่นน่ะ
ไปหารถไหมไปเอามัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหลี่ยม มึงเจอกับกูแน่
มีรถบ่
มันยิงมันยิงทางใด
อยู่บ้านนั่นล่ะ สิบเอ็ดตัวหนึ่ง
เอ้ยยิงถือกระทะ
ไปไปเขาวงทางทำ
รถมันห่างเลย
เมื่อกี้ เอ็ม เจ็ดคูณหกเนาะโอ้ มีรถมาแล้วรถมาแล้ว สวย สวยสวย แตก เรียบร้อย หมดหมด
หมด
บัก only F บัก only F เร็วเร็วเร็ววงมาแล้วไปแลนท้าไปหารถไปหารถผู้นึง
ไปเลยไปเลยขี้คัก
โอ้วง ไปบ่
วงไก่อยู่
Thank you. Thank you.
ไปไป
เก็บของมากัน
ทันบ่
ท่านท่าน
เอายามันเอายามัน
เก็บเอายาหลายๆเลย
อืม
แปดตัว โอ้โห
โอ้ ไปแห้งเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยวงโหดแต่ว่า
ใครอยู่มียามียาหาอัน
ปั๊มเลย เออ
จากเอารถมาอย่างเลย
ชิกะ
Help! Help!
เอา แบบไหน
ถ่ายโซน <laughs> คือว่าเขาว่าก่อน
ยาหมดอีก
โอ้
หาสิบหาวิ
ทัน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 เขาข้านเขาไปในวง
ได้อยู่ดอก ไปหารถเลยเดี๋ยวเดี๋ยวชุบขี้กาก พอพอ
โอ้ยได้ยาบางนี้เพิ่มละ
Thank you.
มีรถมีรถ รถขี่ไป
Watch out!
ไปไป
Thank you.
ยี่สิบสามวิ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไปปั๊มในวงก็ได้
เนี่ยข้างหน้า
ไปไปไปใส่กันใส่กัน เอาเดี๋ยวทีมยาให้ขี้กัก
รถมารถมา
Their vehicle is smoking!
เดี๋ยวยามัน
ใส่รถ
นี่ละขั้นนี้ละ มันอยู่คอกมาเต็มเลย เอาออกขวาได้ปะ
เมื่อรถแตกรถตีรถนะ โอ้ยขวาคือโล่งเนี่ย เอาขวาสุดเลยสัน
ขวาสุดเลย ต้องเข้าวงก่อนเด้
เข้าละเข้าละ ขั้นไปกับแต่ละ เข้าแล้วไหม
เข้าบ่
เข้าละโอ้โห ขี้กาก ผมฉีกออกขวานี่หมอหมอฉีกออกขวา
ไปเลยไปเลยเออไปเลยไปเลย เดี๋ยว รอนให้ สามสามละเหลือสามสาม
เฮ้ยบักกี้อยู่นี่
เอาบักกี้
Marked a location.
มีตัวปะ
จังวะ
น่าจะตัวเศษนะ ขี่กากไปซ่อน
เอาบักกี้วะ
เอาละขี่ให้ขี่กากไปซ่อนทางนี้ออกก็ได้
มันเห็นละ
หา
โอ้ยขวดกับเบิด
อยู่นี่มีเด้ออยู่ก้อนหิน
Marked a location.
ผมได้รถละให้ผมไปหับวะ
มามา
Help!
นี่
โอ้ยขี้กากขี้หวดแล้วมั้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย
แลนนี่แหม
Marked a location.
เยอะโยงไหม
อยู่ในวงบ่น่ะอยู่ในวงบ่น่ะ
ตัวใดตัวหินนั่นดิ
Help!
นาน
สุคนเด้อบ้านนี้เออ
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
เสียเสียเสียพระพรบวรวิเศษตมา
มันบ่ใช่
มันอยู่ไสวะ
อืม อยู่ไกลเลย อยู่หินหนาเลย
Watch out!
คนละเดี๋ยวมาให้เดี๋ยว มาต้องมาเลย มันอยู่นี่อยู่ขอบทางนี้แหละ
ต้องได้ไปเด้ รถอยู่ไสรถอยู่ไส
เอามา มาเอา รถอยู่นี่มาเอารถอยู่นี่เดี๋ยวทิมยาให้
Marked a location.
ชุบได้บ่บ่ได้หรอวะ
บ่ได้บ่ได้
เอายามาเอายาทิมแล้วนี่
บ่ได้วะต้องวิ่ง
ไปเลย อืม ปอบก่อน
เห็นแล้ว ที่เดียวกันบ่คนละตีบ่
อืม คนละตีเลย